Action
Action แล้ว
<laughs> โอ้ หญ้าเต็มรถ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเมียผู้ขาก็ได้ ครับหน้าดำคล้ำเครียด ลอกพันหญ้า เอาใบไปให้ตั๊กแตนเอาพันธุ์แจกแบ่งให้พี่น้อง ครับมารีตนเจ้าเด้ปลายฟ้าเอ้ยเจ้าคือทุกข์คือยากเลยอีหล่ะ
เฝ้าน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
เจ้า ก็คือพาเจ้าทุกข์เจ้ายากแท้เนาะ
ขายหมดอยู่ตั๊กแตน
วาสนาเจ้าเนาะ จะได้ผัวร่ำผัวรวยพ่อได้สนุกสุขสำบายเนี่ยกะบ่เนาะ โอ้ย
ให้เว้าจะคำนะ
ฮะว่า
ชีวิตนี่อยู่แต่กับป่าหญ้า
อ๋อ
กับคอกตั๊กแตน
<laughs> พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ถ้าพี่น้องย่านความลำบากเนาะ ครับย่านนอนบ่เต็มอิ่มย่านพักผ่อนบ่เพียงพอ ย่านหญ้าบาดแขนบาดมือพี่น้องอย่าเลี้ยงเด้อตั๊กแตนครับยากแท้ๆครับนั่นผู้นั้นยอมรับแล้วครับผมยอมรับแล้วว่ายากอีหลี <laughs> ตากแดดตากลม พี่น้องเอ๋ยครับ จนหน้าเหี่ยวนมย่านแล้วแต่มือก็ได้โอ้ย <laughs> จนหน้าเหี่ยวหน้าแห้งพี่น้องเอ๋ยครับ เฮ็ดจังใดน้อยยากน้ำเงินค้ำคำแก้วยากน้ำปากน้ำทองอดอดสู้สู้ทนทนครับ พี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยากได้กินเฮาก็ได้ครับเกิดมาทุกข์มายากเฮาบ่ได้ร่ำได้รวยบ่ได้คาบซ่อนเงินซ่อนทองบ่ได้น้องกองเงินกองทองคือเพิ่นครับผม
อย่าเว้าหลายสิให้
เฮามันบ่แม่น คนห่างต่างมีครับพี่น้องหาใส่ปากใส่ท้องครับพอได้อยากได้กินบ่หาก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยครับผู้เพิ่นมีพ่อเพิ่นหาผู้เพิ่นรวยเพราะเพิ่นได้เงินใส่เพิ่นจังหลายอันนี้หาปับปับอยู่แต่ว่าเงินใส่ก็มันคือหายากแท้พี่น้องเอ้ยครับผู้ใดมีหลายก็เอามาปั่นใส่ในเด้อ <laughs> ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกัน มีเงินค้ำให้แบ่งปันกันใส่เพิ่นยังว่าเนาะครับผู้ใดเงินเหลือใส่ก็ ฟาดมาทั้งพี่โลดครับผม
ผู้เฮา
ฟาดมาขวมแม่น้ำ อีหยังอ่ะเขื่อนลำปาวครับมาทางกาฬสินธุ์พี่ครับพี่น้อง
ผู้เฮาหญ้าหลายก็สิได้แบ่งปันพี่น้องแลกกันตัว
โอ
เนาะ
้ ครับผมแลกปันกันเนาะ
ปันกัน
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้หญ้าอยากได้พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลไปปลูกเลี้ยงตั๊กแตนก็ฟาดเงินมาเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิฟาดพันธุ์หญ้าไปให้พี่น้องครับผมสอบละ300ครับพี่น้องฟาดมาเด้อครับเด้อครับให้มุมทุกข์มุมยากในท้อนครับผมที่ตนคนลอกหญ้า <laughs> เล่าไห้เมื่อใดก็เห็นแต่เล่าไห้ย่อยๆ <laughs> เล่าเมื่อยเล่าล้าครับอายุ50แล้วยังบ่ทันมีเวลาได้พักผ่อน ยังบ่ทันมีเวลาที่จะ แบบว่า สบายสบายคือบ้านคือเมืองเพิ่นครับผม เนี่ยเราเป็นข้าราชการครับถ้าเราบ่ลาออกเราก็สิได้เงินเดือนหลายแล้วปานนี้ เราหักแลนน้ำผู้บ่าวครับ <laughs> แล่นนำผู้บ่าว ผู้บ่าวขี้ทุกข์ขี้ยากพามาทุกข์มายากบัดนี้ ขุดหัวเลาเกาหัวหญ้ากินเฮ็ดจั่งใด วาสนาเนาะ
โอ้ยวาสนาเรามีส่ำนี้
ครับ เออ
<laughs> พระเจ้าได้จับปากกาเจ้าของได้จับบักจกพี่น้องเอ้้ยเนาะ
เอ ย เอา ครับผม เฮ็ดจั่งใดเนาะ แข่งบุญแข่งวาสนาบ่ได้ เพิ่นยังว่าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าคาดแต่แถนแนนแต่ฟ้า ก่อกันมาคือตาหน่าง วางก็วางบ่ได้ แสนสิเว้นก็บ่กาย คือแม่ใหญ่ปลายฟ้าพ้อกันกับพ่อใหญ่ข้าวเหมา <laughs> พี่น้องเอ้ย หลงคารมครับผม <laughs> เฮ็ดงานเป็นข้าราชการดูดีๆครับผม ถืกคารมพ่อใหญ่ข้าวเหมา แล่นนำก้นออดหลอด เฮ้ย วาสนามันสิทุกข์สิยาก <laughs>
บ่คำสิเว้า
แม่นบ่แม่ เป็นจั่งซั้นบ่ เรื่องจริงบ่นี่
โอ้ยสิบ่แม่นอยู่บ่ล่ะ
เว้าเรื่องจริงบ่นี่ หรือเว้าเรื่องเล่น
ไม่ก็สิบ่จริงอยู่ <laughs>
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวไปเนาะพี่น้องเนาะ พอคลายเครียดครับผม จั่งใดครับพี่น้อง มันเฮ็ดงานมันล้ามันเมื่อยเนาะ เฮาก็เว้าแนวให้ได้ยิ้มได้หัวใส่กันครับ อย่าตีหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันเด้อพี่น้องเด้อครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างล้าต่างเมื่อยครับผม เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจกันครับ เป็นผัวเป็นเมียสำคัญครับผม ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดติดกันครับ เฮาค่อยๆเว้าค่อยจาครับ พี่น้องเอ้ย ผิดแม่นแล่นเพียงก็ค่อยเว้าค่อยจากัน อย่าฮ้ายอย่าด่าครับผม ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เงินคำกำแก้วมันสิไหลสิหลั่งมาดอกครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องนี่เนาะ ครับผม มื้อหน้ามื้อในคลิปต่อไปก็จั่งมาเว้าสู่กันฟังอีกครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้ ไหว้งามเนาะ <laughs> ครับ ครับผม ครับผม บ๊ายบายครับ
เพิ่นบ่พาเมือ
<laughs>